คุณเคยสงสัยไหมว่า การเปลี่ยนเล็กน้อย เพียงไม่กี่อย่าง อาจเขียนเรื่องราวสุขภาพของคุณใหม่เมื่ออายุมากขึ้น ถ้าความลับของการหลีกเลี่ยงของโรคร้าย ทั้งความจำเสื่อมมะเร็งและโรคหัวใจ ไม่ได้ซ่อนอยู่ในห้องหมอ แต่แฝงอยู่ในการเลือกเล็กๆทุกวันของคุณ เมื่ออายุ หกสิบ และมากกว่านั้น ร่างกายของคุณยังคงเป็นผลงานชิ้นเอก ที่สามารถฟื้นฟูแข็งแรง และเต็มไปด้วยความสุข พลังในการปกป้องมันอยู่ในมือคุณ และมันเริ่มจากเจ็ดนิสัยง่ายๆ ที่บำรุงทั้งร่างกายและจิตใจ ได้รับการพิสูจน์จากวิทยาศาสตร์และเรื่องจริง ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ นี่ไม่ใช่สูตรลัดหรือกระแสชั่วคราว แต่มันคือการปฏิบัติที่ผ่านกาลเวลา เป็นวิธีการที่จริงใจ ที่ปลุกพลังการเยียวยาตามธรรมชาติของร่างกาย ทำให้สมองคมชัด และจุดประกายชีวิตชีวาที่คุณคิดว่าจางหายไป ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาพร้อมพลังงาน รู้สึกว่าจิตใจโปร่งใสราวกับหมอกจางหาย และรู้ว่าคุณกำลังป้องกันตัวเอง จากโรคร้ายแรงที่น่ากลัวที่สุด นิสัยเหล่านี้คือจดหมายรักที่คุณเขียนถึงตัวเอง เป็นคำสัญญาที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะเริ่ม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์เพื่อช่วยให้เราสานต่อการเผยแพร่ บทเรียนของวัยชรา ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม แนะนำให้กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดคอมเมนต์เลขหนึ่ง ถ้าไม่ชอบโปรดคอมเมนต์เลขศูนย์ เพื่อให้เราปรับปรุงวิดีโอต่อไป ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลย หนึ่ง การดื่มน้ำตอนเช้า การเริ่มต้นที่อ่อนโยนสู่วันใหม่ที่สดใส หลังการพักผ่อนทั้งคืน ร่างกายของคุณตื่นขึ้นในสภาพกระหายน้ำ โหยหาน้ำเพื่อปลุกระบบที่ซับซ้อนทั้งหมด การดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง สิบหกถึงสามสิบสอง ออนทันที ไม่ใช่เพียงแค่พิธีกรรมสดชื่น แต่มันคือการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐาน ที่ปลุกหัวใจสมองและภูมิคุ้มกันให้ทำงานเต็มที่ แม้แต่การขาดน้ำเล็กน้อย ก็ทำให้เลือดข้นขึ้น เพิ่มภาระให้ระบบหัวใจ ทำให้สมองมึนงง และปูทางสู่การอักเสบเรื้อรัง ที่เชื่อมโยงกับโรคร้ายแรงเช่น โรคหัวใจความจำเสื่อมและมะเร็งบางชนิด การเริ่มวันด้วยน้ำ คือการเติมพลังให้ร่างกายพร้อมก้าวต่อไป ทำไมจึงสำคัญ การดื่มน้ำคือรากฐานของสุขภาพโดยเฉพาะเมื่อสูงวัย งานวิจัยปี สองพันสิบเก้า ในนิตยสารโภชนาการ พบว่าภาวะขาดน้ำส่งผลร้ายต่อความจำ การจดจ่อและการทำงานสมองของผู้สูงอายุ ในขณะที่การดื่มน้ำเพียงพอ ช่วยให้สมองคมชัด และเพิ่มความยืดหยุ่นทางอารมณ์ งานวิจัยด้านระบาดวิทยามะเร็ง ยังชี้ว่าการดื่มน้ำเพียงพอ ช่วยการทำงานของไต ลดความเสี่ยงมะเร็งกระเพาะปัสสาวะและลำไส้ใหญ่ และช่วยล้างสารพิษ สำหรับผู้สูงวัยการดื่มน้ำตอนเช้า ยังช่วยหล่อลื่นข้อต่อลดอาการตึงยามเช้า เพิ่มพลังงานและขับของเสีย เป็นเกราะป้องกันการเสื่อมถอยของร่างกาย น้ำยังช่วยระบบย่อยอาหาร ให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ เรื่องจริงจากชีวิต เอเวลินหญิงวัย เจ็ดสิบเก้า ปี เคยทรมานจากอาการง่วงเช้าปวดหัวบ่อย และลืมชื่อนัก เมื่อหมอแนะนำให้ดื่มน้ำสองแก้ว ใส่เลมอนฝานบางๆก่อนดื่มกาแฟทุกเช้า ภายในไม่กี่สัปดาห์ ปวดหัวหายไปพลังงานกลับมา และสมองปลอดโปร่ง เธอเล่าว่าฉันไม่รู้เลย ว่าร่างกายฉันโหยหาการดูแลง่ายๆแบบนี้ วิธีเริ่มต้น ทำให้น้ำกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรเช้า เตรียมแก้วน้ำไว้ข้างเตียง จิบทันทีหลังตื่นก่อนกาแฟหรืออาหารเช้า ถ้าน้ำเปล่าธรรมดาไม่น่าสนใจ ลองเพิ่มเลมอนแตงกวา หรือเกลือทะเลคุณภาพดีเล็กน้อย เพื่อเพิ่มแร่ธาตุและรสชาติ จิบอย่างช้าๆ มองว่านี่คือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เหมือนการแปรงฟันหรือต้อนรับแสงอรุณ หรือเลือกดื่มชาสมุนไพรอุ่นๆ เช่นคาโมไมล์ เพื่อทำให้การดื่มน้ำหลากหลายขึ้น สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ตั้งการเตือนในมือถือ หรือจับคู่กับกิจวัตรเช้าอื่นๆ ร่างกายของคุณจะขอบคุณ ด้วยชีวิตชีวาที่กลับคืนมา สอง การเดินเร็ว ก้าวสู่พลังชีวิตใหม่ด้วยการเดินอย่างตั้งใจ การผูกเชือกรองเท้าแล้วออกเดินเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ นาที ไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่มันคือของขวัญชิ้นสำคัญ ที่มอบแก่หัวใจสมองและจิตวิญญาณของคุณ การเดินในจังหวะที่หายใจแรงเล็กน้อย แต่ยังพูดคุยได้อยู่ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารไปสู่สมอง และลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย การเคลื่อนไหวเล็กน้อยนี้ ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่สอง มะเร็งบางชนิดและความเสื่อมทางสมอง พร้อมทั้งบำรุงอารมณ์ และเสริมความเป็นอิสระทางกาย ทำไมจึงสำคัญ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย งานวิจัยปี สองพันสิบแปด ในนิตยสารประสาทวิทยา พบว่าการเดินเร็วเป็นประจำ เพิ่มขนาดสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งมีบทบาทหลักในการเรียนรู้และความจำ สถาบันมะเร็งแห่งชาติยังชี้ว่า การออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช่นการเดินเร็ว ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้และเต้านม ด้วยการปรับสมดุลฮอร์โมนและเสริมภูมิคุ้มกัน สำหรับผู้สูงวัยการเดินคือการออกกำลังที่เข้าถึงง่าย ช่วยคงความคล่องตัวเสริมความแข็งแรงของกระดูก และรักษาความเป็นอิสระในการใช้ชีวิต มันยังช่วยเพิ่มสารเอนดอร์ฟิน บรรเทาความเหงาและความเครียด ที่มักมาพร้อมกับวัยชรา เรื่องจริงจากชีวิต จอห์นวัย เจ็ดสิบสี่ ปีรู้สึกพลังงานลดลง และกังวลเรื่องหัวใจหลังการตรวจสุขภาพ เขาตัดสินใจเริ่มเดินในสวนสาธารณะใกล้บ้านทุกวัน เริ่มต้นเพียง สิบ นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า นาทีในจังหวะเร็ว เพียง หก เดือนผ่านไป ระดับคอเลสเตอรอลของเขาลดลง อารมณ์สดใสขึ้น และเขารู้สึกถึงความหมายใหม่ของชีวิต เขาบอกว่าการเดินทำให้ฉันเหมือนได้วัยหนุ่มคืนมา มันไม่ใช่แค่เรื่องร่างกาย แต่มันคือการกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วิธีเริ่มต้น เลือกสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ เช่นสวนสาธารณะถนนเงียบสงบ หรือแม้แต่ลู่วิ่งในร่มหากอากาศไม่อำนวย ใส่รองเท้าที่สบายและรองรับแรงกระแทกได้ดี เพื่อปกป้องข้อเข่าและข้อต่อ แกว่งแขนอย่างเป็นธรรมชาติ และรักษาความเร็วที่รู้สึกตั้งใจแต่ยังไหว คิดเสมือนว่าเป็นการเดินด้วยเจตนา ถ้า สามสิบ นาทีรู้สึกยากเกินไป เริ่มจาก สิบ นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มความสนุกด้วยการชวนเพื่อนเดิน ฟังพอดแคสต์ หรือเพียงตั้งใจฟังเสียงนกและลมในสวน ติดตามความก้าวหน้าด้วยนับก้าว หรือใช้แอปสุขภาพ แล้วฉลองทุกก้าวที่คุณทำ เพราะนั่นคือชัยชนะของสุขภาพคุณ สาม การหายใจลึก จิตใจสงบกายแข็งแรง การให้เวลาเพียงวันละห้านาที กับการหายใจลึกอย่างมีสติ เปรียบเหมือนอ้อมกอดอบอุ่นแก่ระบบประสาท การสูดลมหายใจเข้าทางจมูกสี่จังหวะ กลั้นหายใจสี่จังหวะ แล้วค่อยๆผ่อนออกทางปากหกจังหวะ สามารถเปลี่ยนสภาพจิตใจและร่างกายได้อย่างลึกซึ้ง ช่วยลดความเครียดเพิ่มสมาธิ และลดการอักเสบในร่างกาย ปกป้องคุณจากโรคหัวใจภาวะสมองเสื่อม และภาระทางอารมณ์ที่มากับวัยชรา ทำไมจึงสำคัญ งานวิจัยปี สองพันยี่สิบ ยืนยันว่าการหายใจลึกช่วยปรับสมดุลการเต้นหัวใจ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของสุขภาพหัวใจ และลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ ยังพบว่าการฝึกหายใจลึกเป็นประจำ ช่วยเสริมการทำงานของสมองและความจำ สำหรับผู้สูงวัยการฝึกหายใจลึก เป็นยารักษาความเครียดความวิตกกังวลและความเหงา ช่วยให้รู้สึกสงบเชื่อมโยงกับตนเอง และยังช่วยให้นอนหลับดีขึ้น เรื่องจริงจากชีวิต มาการเร็ตวัย แปดสิบเอ็ด ปี หลังสูญเสียคู่ชีวิตเธอทุกข์กับความวิตกกังวลและนอนไม่หลับ ลูกสาวสอนเทคนิคหายใจ สี่ ถึงสี่ถึงหก ให้เธอ เธอเริ่มฝึกทุกเช้าในเก้าอี้ตัวโปรดวันละสามนาที เพียงเดือนเดียวเธอพบการเปลี่ยนแปลงลึกซึ้ง หัวใจเต้นสม่ำเสมอการนอนดีขึ้น และความสงบภายในค่อยๆแทนที่ความวิตก เธอกล่าวเบาๆว่า มันเหมือนฉันกำลังจับมือพาตัวเองผ่านช่วงเวลายากๆ ฉันรู้สึกเข้มแข็งขึ้น พร้อมเผชิญวันใหม่ด้วยความหวัง วิธีเริ่มต้น หามุมเงียบๆที่สบาย อาจเป็นระเบียงห้องนั่งเล่นหรือแม้แต่บนเตียง นั่งหลังตรงหรือเอนนอน วางมือบนท้องเพื่อสัมผัสการขยายขณะหายใจเข้า สูดลมหายใจเข้าลึกๆทางจมูกสี่จังหวะ กลั้นไว้สี่จังหวะ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกหกจังหวะทางปาก เริ่มจาก สามถึงห้า นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเป็นสิบนาที ช่วยนำฝึกแต่จริงๆแค่ลมหายใจ และช่วงเวลาแห่งสติก็เพียงพอแล้ว ลองจับคู่การหายใจกับกิจกรรมสงบๆ เช่นจิบชาสมุนไพรหรือมองวิวที่ชอบ เพื่อทำให้มันเป็นพิธีกรรมที่คุณรักในแต่ละวัน สี่ การสัมผัสน้ำเย็น การรีเซ็ตที่สดชื่น การอาบน้ำเย็น สิบห้าถึงสามสิบ วินาที หรือเพียงแค่ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น อาจฟังดูโหดเล็กน้อย แต่มันคือประกายไฟอันทรงพลังต่อสุขภาพ การสัมผัสน้ำเย็นช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดการอักเสบและยกระดับอารมณ์ ทำให้ร่างกายพร้อมต่อสู้กับโรค และคงความสดชื่นมีชีวิตชีวา ทำไมจึงสำคัญ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนมาก งานวิจัยปี สองพันสิบหก พบว่าการอาบน้ำเย็นช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้า ด้วยการกระตุ้นสารเอนดอร์ฟิน สารแห่งความสุขตามธรรมชาติของร่างกาย งานวิจัยปี สองพันสิบสี่ ยังแสดงให้เห็นว่าการสัมผัสความเย็น กระตุ้นไขมันสีน้ำตาล ซึ่งเผาผลาญพลังงานเพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกาย และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงวัย นอกจากนี้น้ำเย็นยังทำให้ระบบหลอดเลือดแข็งแรง ปรับปรุงการไหลเวียนเลือด และลดความเสี่ยงโรคหัวใจ สำหรับผู้สูงวัย การอาบน้ำเย็นยังช่วยลดอาการข้อติดแข็ง และเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าให้กับจิตใจ เรื่องจริงจากชีวิต คลาร่าหญิงวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี รู้สึกเหนื่อยง่ายและข้อแข็งทุกเช้า เมื่อเพื่อนแนะนำเธอลองอาบน้ำเช้าแบบเดิม แล้วปิดท้ายด้วยน้ำเย็น ยี่สิบ วินาที โดยให้น้ำไหลผ่านแขนและขา แรกๆเธอรู้สึกหนาวสถาน แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ข้อต่อของเธอคล่องตัวขึ้น พลังงานเพิ่มขึ้นและอารมณ์แจ่มใสขึ้นมาก เธอเล่าว่ามันเหมือนร่างกายฉันถูกปลุกทุกเช้า ฉันรู้สึกพร้อมจะใช้ชีวิตทั้งวัน วิธีเริ่มต้น เริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้ร่างกายปรับตัวได้ เมื่ออาบน้ำเสร็จ ลองปรับอุณหภูมิให้เย็นลงเล็กน้อย สิบห้า วินาทีโดยเน้นที่แขนขาหรือช่วงลำตัว ถ้าอาบน้ำเย็นทั้งตัวรู้สึกหนักเกินไป เริ่มจากการล้างหน้า หรือล้างมือด้วยน้ำเย็นก่อน เมื่อร่างกายปรับตัวได้ ค่อยๆเพิ่มเวลาเป็น สามสิบ วินาที ยอมรับความรู้สึกหนาวสั่นเล็กน้อย เพราะมันคือสัญญาณว่า ร่างกายกำลังเปิดระบบป้องกันตามธรรมชาติ เพื่อให้อุ่นใจขึ้น ลองผสมการหายใจลึกขณะโดนน้ำเย็น คุณจะควบคุมร่างกายได้ดีขึ้น ทำให้เป็นพิธีกรรมประจำวัน แล้วคุณจะติดใจความสดชื่น ที่ทำให้รู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ทุกเช้า ห้า อาหารเช้าที่เต็มไปด้วยสารอาหาร เชื้อเพลิงเพื่ออนาคตของคุณ การเริ่มต้นวันด้วยอาหารเช้า ที่อุดมด้วยสารอาหารครบถ้วน คือการมอบพลังงานให้ทั้งกายและใจ ลองนึกภาพถ้วยข้าวโอ๊ตอุ่นๆ โรยด้วยเบอร์รี่สดและเมล็ดเจีย หรือไข่เจียวผักฟูนุ่มกับขนมปังโฮลเกรน หรือโยเกิร์ตกรีกใส่ถั่วและน้ำผึ้งเล็กน้อย อาหารเหล่านี้เต็มไปด้วยโปรตีน ไฟเบอร์ไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้พลังงานยั่งยืน สมองปลอดโปร่งและเสริมภูมิคุ้มกัน ทำไมจึงสำคัญ งานวิจัยปี สองพันยี่สิบ พบว่าผู้ที่กินอาหารเช้าที่มีคุณภาพ เสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่สองและโรคหัวใจน้อยลงอย่างชัดเจน สารต้านอนุมูลอิสระจากเบอร์รี่ ช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสียหาย ลดความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อม ไขมันดีจากถั่วและอะโวคาโด มอบกรดไขมันโอเมก้าสามและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ที่ช่วยสมองทำให้คอเลสเตอรอลดีขึ้น และลดการอักเสบในร่างกาย เรื่องจริงจากชีวิต โรเบิร์ตวัย หกสิบแปด ปี เคยข้ามมื้อเช้าหรือกินเพียงขนมหวาน ผลคือเหนื่อยง่ายและมึนงงในตอนสาย หลังหมอตรวจพบระดับน้ำตาลผิดปกติ เขาตัดสินใจปรับเปลี่ยนมื้อเช้า เริ่มจากข้าวโอ๊ตกับวอลนัทและบลูเบอร์รี่สด ไม่กี่สัปดาห์เขารู้สึกพลังงานคงที่ สมาธิดีขึ้นไม่ง่วงกลางวัน และผลตรวจสุขภาพครั้งต่อมา คอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือดดีขึ้นอย่างน่าพอใจ เขาพูดด้วยรอยยิ้มว่า ผมไม่ได้กินแค่อาหารเช้า แต่ผมกำลังลงทุนให้กับอนาคตสุขภาพของตัวเอง วิธีเริ่มต้น วางแผนอาหารเช้าที่เรียบง่ายแต่มีคุณค่า หลีกเลี่ยงซีเรียลหวานหรือขนมบรรจุห่อ เตรียมข้าวโอ๊ตผลไม้สดหรือผักไว้ล่วงหน้า สำหรับเช้าที่เร่งรีบ คุณอาจทำโอ๊ตแช่เย็นใส่นมอัลมอนด์และผลไม้ หรือเตรียมไข่ต้มไว้ทำออมเล็ตอย่างเร็ว ทุกมื้อควรมีสมดุลของโปรตีน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนและไขมันดี อย่าลืมเพิ่มผักหรือผลไม้สดเสมอ เพิ่มรสชาติด้วยเครื่องเทศสุขภาพ เช่นขมิ้นหรืออบเชย เพื่อบูสต์สารต้านอนุมูลอิสระ นี่ไม่ใช่แค่อาหารมื้อหนึ่ง แต่มันคือการลงทุนในสุขภาพระยะยาว หก การเชื่อมโยงทางสังคม หัวใจแห่งสุขภาพที่ยั่งยืน การให้เวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน เพื่อสร้างหรือรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการโทรคุยกับเพื่อน การนั่งคุยกับเพื่อนบ้าน หรือเข้าร่วมชมรมหนังสือกลุ่มทำสวน หรือการอาสาสมัครในชุมชน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงกิจกรรมที่ทำให้เพลิดเพลิน แต่มันคือยาที่ช่วยลดความเครียด เสริมภูมิคุ้มกันทำให้สมองคมชัด และป้องกันโรคที่เกิดจากความโดดเดี่ยว ทำไมจึงสำคัญ งานวิจัยชี้ชัดว่าความโดดเดี่ยวทางสังคม เป็นภัยเงียบของสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงวัย พบว่าความโดดเดี่ยวเพิ่มความเสี่ยง ต่อภาวะสมองเสื่อมโรคหัวใจและการเสียชีวิตก่อนวัย ในทางตรงกันข้ามการมีปฏิสัมพันธ์ที่มีความหมาย ช่วยลดระดับคอร์ติซอล บรรเทาความเครียดเรื้อรังและการอักเสบ ที่อาจทำลายสมองและหัวใจ ยืนยันว่าการเข้าสังคมสม่ำเสมอ เสริมภูมิคุ้มกันและชะลอความเสื่อมของสมอง สำหรับผู้สูงวัย ความสัมพันธ์เหล่านี้ยังเป็นยารักษาจิตวิญญาณ ที่เติมเต็มความหมายและความสุขในชีวิต เรื่องจริงจากชีวิต ลินดาหญิงวัย แปดสิบ ปี ย้ายไปเมืองใหม่และรู้สึกโดดเดี่ยว อารมณ์ตกต่ำความจำเริ่มถดถอย เธอตัดสินใจเข้าชมรมอ่านหนังสือประจำสัปดาห์ และโทรหาพี่สาวทุกเย็น ไม่นานชีวิตเธอก็เปลี่ยนไป ชมรมหนังสือพาเธอไปพบเพื่อนใหม่ที่รักการอ่าน การคุยกับพี่สาวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความทรงจำดีๆ เธอพูดด้วยแววตาสดใสว่า เพื่อนๆคือบ่อน้ำพุแห่งวัยเยาว์ของฉัน พวกเขาทำให้ฉันรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วิธีเริ่มต้น การสร้างความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ สิ่งเล็กๆที่ทำสม่ำเสมอมีผลลึกซึ้ง ลองเริ่มจากโทรหรือวิดีโอคอลกับเพื่อนทุกวัน ไปเยี่ยมเพื่อนบ้าน หรือทักทายคนแปลกหน้าในร้านกาแฟ หากทำได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ตรงกับความสนใจ เช่นกลุ่มอ่านหนังสือกลุ่มทำสวน หรือการอาสาช่วยงานการกุศล แม้แต่บทสนทนาสั้นๆกับพนักงานขาย หรือการเข้ากลุ่มเดินเล่น ก็ช่วยให้จิตใจอบอุ่นขึ้น หากการเคลื่อนไหวยาก ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วย เข้าฟอรัมออนไลน์หรือกลุ่มพบปะเสมือนจริง สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยง เหมือนกับการกินหรือการนอน หัวใจจิตใจและวิญญาณของคุณ จะเบ่งบานด้วยความอบอุ่นจากมนุษย์ เจ็ด การนอนหลับสม่ำเสมอ พักผ่อนเพื่อการเติบโต การกำหนดเวลาเข้านอนและตื่นนอนให้คงที่ทุกวัน พร้อมนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง คือหนึ่งในนิสัยที่ทรงพลังที่สุด ในการรักษาสุขภาพและพลังชีวิต การนอนหลับที่เป็นจังหวะคงที่ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนซ่อมแซมร่างกาย และกำจัดของเสียในสมอง มันยังลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ โรคหัวใจเบาหวานและภาวะเรื้อรังอื่นๆ ทำไมจึงสำคัญ งานวิจัยปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าการนอนหลับไม่เป็นเวลา เพิ่มความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ เพราะสมองไม่สามารถกำจัดคราบโปรตีนอันตรายได้ดี ยังชี้ว่าการนอนที่สม่ำเสมอ ช่วยลดการอักเสบและควบคุมความดันโลหิต นอกจากนี้การนอนตรงเวลายังเสริมภูมิคุ้มกัน เพิ่มความไวต่ออินซูลิน และช่วยให้สมองทำงานดีขึ้น เรื่องจริงจากชีวิต โทมัสวัย เจ็ดสิบหก ปี เคยนอนกระสับกระส่ายตื่นบ่อย ตื่นเช้ามาพร้อมอาการเพลียและหงุดหงิด แถมข้ออักเสบกำเริบและความจำถดถอย เขาตัดสินใจทำตารางนอนใหม่ เข้านอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเช้า ก่อนนอนเปลี่ยนจากดูทีวี เป็นการอ่านหนังสือและดื่มชาคาโมไมล์ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เขาตื่นขึ้นสดชื่นข้อเจ็บลดลง และความจำชัดเจนขึ้น โทมัสกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า การนอนคือพลังวิเศษของผม มันคืนชีวิตและสมองให้ผมจริงๆ วิธีเริ่มต้น เลือกเวลาเข้านอนและตื่นที่เข้ากับชีวิตคุณ แล้วทำให้สม่ำเสมอแม้วันหยุด สร้างพิธีกรรมก่อนนอนที่ผ่อนคลาย เช่นอ่านหนังสือยืดเบาๆ หรือฟังเพลงบรรเลงสงบสงบ เลี่ยงคาเฟอีนแอลและหน้าจอมือถือก่อนนอน เพราะแสงฟ้าจากหน้าจอรบกวนเมลาโทนิน ทำห้องนอนให้น่านอน เย็นมืดเงียบและที่นอนสบาย เพียงแค่ความสม่ำเสมอ คุณก็จะปลดล็อกพลังฟื้นฟูของการนอน พร้อมพลังงานใหม่สมองที่คมชัด และอนาคตที่สดใสกว่าเดิม สรุปปิดท้าย ตลอดทั้งวิดีโอนี้ เราได้เดินทางผ่านเจ็ดนิสัยง่ายๆ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพและชีวิต ให้สดใสขึ้นได้แม้จะอายุเกิน หกสิบ ไปแล้ว ตั้งแต่การดื่มน้ำยามเช้า ที่ปลุกหัวใจและสมองให้ตื่น การเดินเร็วที่เติมพลังชีวิต การหายใจลึกที่คืนความสงบใจ การอาบน้ำเย็นที่ปลุกความสดชื่น อาหารเช้าที่อุดมสารอาหารที่หล่อเลี้ยงอนาคต การเชื่อมโยงทางสังคมที่อบอุ่นหัวใจ ไปจนถึงการนอนหลับสม่ำเสมอ ที่ฟื้นฟูร่างกายและสมองอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงเคล็ดลับสุขภาพธรรมดา แต่มันคือจดหมายรักที่คุณมอบให้กับตัวเองทุกวัน เป็นการประกาศต่อชีวิตว่า คุณยังเลือกที่จะมีพลัง เลือกที่จะมีความหมาย และเลือกที่จะใช้ทุกวันอย่างเต็มเปี่ยม โรคร้ายที่เรากลัว ไม่ว่าจะเป็นความจำเสื่อมหัวใจหรือมะเร็ง สามารถป้องกันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆแต่ทรงพลังเหล่านี้ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณอยากเริ่มจากข้อไหน บางทีอาจเป็นแค่แก้วน้ำใสยามเช้า หรือการเดินท่ามกลางแดดอ่อน หรือเพียงแค่โทรหาคนที่คุณคิดถึง ไม่ว่าสิ่งไหนก็ตาม มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยพลัง ความแจ่มใสและความหวังใหม่ๆ อย่าลืมแบ่งปันในคอมเมนต์ว่า นิสัยใดที่คุณตั้งใจจะเริ่มวันนี้ เพราะเรื่องราวของคุณ อาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้สร้างสรรค์คอนเทนต์ที่ช่วยให้ทุกคนมีชีวิตยืนยาวแข็งแรง และเต็มไปด้วยความสุขในทุกๆวัน เพราะคุณคู่ควรที่จะเบ่งบานในทุกช่วงวัย และใช้ชีวิตที่เหลืออย่างเต็มที่และมีคุณค่า